ตอนแรกก็กะจะไม่ร้องไห้แล้วไอ้ตอนหลังๆอะแต่มันแบบมันขยี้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 จนกว่าจะร้องไห้อะมันแบบโอ้ยแกจะทำให้ฉันน้ำตาแตกให้ได้เลยใช่ไหม
นี่ได้ยินมาว่าเธออายุไม่ถึง14เนี่ยที่ข้าก็ไม่ต้องเรียนคนเดียวแหละดีเปล่าอ่ะ
Juvenile Justice หญิงเหล็กศาลเยาวชน เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้พิพากษาคนหนึ่งนะครับที่ต้องทำงานในศาลเยาวชนนะหรือว่าศาลของเด็กนี่เอง และเขาจะต้องไปเจอปัญหาอะไรบ้างเจอคดีแบบไหนบ้างเขาจะแก้ปัญหาอะไรยังไงก็ต้องไปหาคำตอบได้ที่ Juvenile Justice หญิงเหล็กศาลเยาวชน เอาเป็นว่าเรื่องนี้ผมขอแนะนำให้ไปดูตัวอย่างหนังกันก่อนนะครับถ้าดูตัวอย่างหนังเสร็จแล้วปุ๊บชอบนะไปดูตัวเต็มได้เลยนะครับไม่ต้องไปฟังรีวิวไม่ต้องไปฟัง spoil อะไรทั้งนั้นนะดูด้วยตัวเองสนุกที่สุดนะครับโอเคส่วนสำหรับใครที่ดูตัวอย่างหนังมาแล้วยังคิดอยู่ว่าไว้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายขึ้นลงขึ้นศาลมันจะดูยากไหมนะก็ต้องบอกเลยว่าดูง่ายเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดูง่ายมากเลยนะครับเขาอธิบายแบบชัดเจนเลยว่าอะไรยังไงมีผลยังไงนู่นนี่นั่นอธิบายเข้าใจง่ายแล้วกัน คะแนนจากเว็บ IMDb เรื่องนี้ได้ไปที่ 8.2 เต็ม 10ก็เรียกว่าสมเหตุสมผลเลยครับก็คะแนนดีกับหนังดีๆอะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเข้าช่วงความในใจหลังดูไวหน่อยละกันนะครับคลิปนี้มีเรื่องที่ผมอยากพูดถึงหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักแสดงเรื่องนักพากย์ไทยเรื่องเนื้อเรื่องที่โคตรจะ นะไปดูกันมาก่อนหลังจากนี้มี spoil นะครับขอให้ไปดูกันมาก่อนนะครับไม่งั้นจะงงเอาได้นะกับสิ่งที่ผมพูดนะโอเคนะโอเคไปฟังกันเลย เรื่องแรกผมขอเรื่องนี้เลย นักแสดงที่ชื่อคิมฮเยซูนะครับที่เล่นเป็นผู้พิพากษาจอมโหดนะ ให้ทายอายุเท่าไหร่ เห็นสาวๆสวยๆแบบนี้นะ คุณรู้เปล่าเขาอายุ51ทำไมผมเดาไม่ได้วะคือแบบผมดูแล้วไม่คิดว่าจะอายุถึง51อ่ะก็ยังอึ้งๆอยู่เลย ไอ้เรื่องนี้ว่าอึ้งแล้วนะจำไอ้เด็กเกรียนคนนี้ได้หรือเปล่าไอ้เด็กเกรียนไอ้เด็กปากดีไอ้เด็กกวนชีนเนี่ย รู้หรือเปล่าเขาเป็นผู้หญิง <laughs> โอ้ย ไอเราก็นั่งด่ามันตั้งนาน เป็นผู้หญิงไม่พอนะให้ทายเขาอายุเท่าไหร่ นักแสดงคนนี้มีชื่อว่าริยอนนะครับเขาเป็นนักแสดงหญิงให้ทายเขาอายุเท่าไหร่28 คนอายุ28ต้องมาเล่นเป็นเด็กประถมอ่ะและเล่นได้โคตรเนียนนะ เฮ้ยทำไมเราเดาไม่ออกวะตอนดูก็นั่งด่าแต่แทบตายกูไม่น่าเลย ทำไมนักแสดงบ้านเขาโหดกันขนาดนี้วะเนี่ย และก็เรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่าไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ Move to Heaven นะที่ทำให้ผมแบบน้ำตาแตกได้ทุกตอนอ่ะไอเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบ โอ้ยเรื่องน้ำตาแตกทุกตอนเลยนะไอตอนที่ผมดูคดีแรกจบอ่ะผมคิดในใจเลยเฮ้ย คดีแรกยังขนาดนี้อ่ะคดีหลังๆมันจะสู้คดีแรกได้ไหมเนี่ยไปมาแบบเว้ย มันสู้ได้ว่ะ คือแบบตอนแรกก็อาจจะไม่ร้องไห้แล้วไอ้ตอนหลังๆอ่ะแต่มันแบบมันขยี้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 จนกว่าจะร้องไห้อ่ะมันแบบโอ้ยแกจะทำให้ฉันน้ำตาแตกให้ได้เลยใช่ไหม แต่ก็ต้องพูดตรงๆอีกนิดนึง ถึงหลังๆจะสู้คดีแรกได้นะครับแต่ยังไงมันก็ไม่ดีเท่าคดีแรกอะเนาะถ้าให้ผมจัดอันดับคดีที่น้ำตาแตกมากไปน้อยก็คดีแรกคดีฆ่าอันดับ1คดีทำร้ายร่างกายอันดับ2คดีไอ้ข่มขืนเนี่ยอันดับ3ส่วนที่เหลือก็พอๆกันเรียงๆกันมานะครับ จะมีไอ้คดีรถชนนะที่มันสูงกว่าชาวบ้านขึ้นมานิดนึงนะครับกับอีก2คดีนะสูงขึ้นมาได้เพราะว่าเขาขยี้เก่งแล้วกันตอนแรกผมจะไม่น้ำตาแตกกับคดีเลยละแต่มันแบบเล่นขยี้ขยี้ขยี้โอ้ แล้วก็ตัวร้ายในเรื่องของคดีนี้ด้วยแบบเด็กแต่ละคนโอ้โห เขาเรียกเด็กมาเก่งจริงๆเลยเด็กแต่ละคนนี่หน้าตาแบบเลวๆทั้งนั้นเลยเว้ย เว้ยพอนึกไปมาก็เริ่มรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเราแบบน้ำตาแตกกับตอนแรกๆมากกว่าตอนหลังๆนะ ตอนแรกๆมันยังไม่มีความคาดหวังไงแล้วพอดูแล้วมันน้ำตาแตกได้ง่ายแล้วพอแบบตอนหลังๆจะมีความคาดหวังว่าจะน้ำตาแตกแล้วก็เลยน้ำตาแตกได้ยากมากขึ้นนะครับเหมือนความเคยชินด้วยแหละเนาะ ส่วนจุดที่ขัดใจในเรื่องนี้ก็จะมีจุดที่ผู้พิพากษาห้าวแล้วกันเนาะไม่รู้เป็นอะไรเนาะชอบไปบุกรังโจรคนเดียว <laughs> ชอบให้คนอื่นเขาเป็นห่วงเล่นหรือยังไงเนาะและเวลาเราดูเราจะไม่รู้สึกสงสารผู้พิพากษาเวลาโดนอะไรด้วยนะคือแบบสมน้ำหน้าแกเล่นบุกไปคนเดียวเองอะ กับพวกฉากย้อนอดีตจอมปลอมเวลาพวกตัวโกงเล่าเรื่องไหมเขาจะเล่าเรื่องปลอมๆครับแล้วมันจะมีแบบฉากย้อนอดีตที่เป็นแบบฉากปลอมขึ้นมาให้ดูอะ <laughs> ทำให้เราแยกของจริงกับของปลอมออกได้ยากนะครับมันเล่นมีภาพมาให้ดูเหมือนกันทั้งสองแบบเลย เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้รู้สึกชอบเรื่องนี้นะมันทำให้รู้สึกเดาทางได้ยากดี
อย่างเธอไม่ต้องกินหรอก
หนูขอโทษค่ะท่านผอ.หนูกินก็ได้ค่ะ ขอหนูกินเถอะนะ
เธอกินเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ส่วนพากย์ไทยในเรื่องนี้ได้ผู้กำกับการพากย์เป็นคุณลัคนานาคสิรินะครับหรือคุณลักกี้หรือคนที่ดูช่อง NongthongTV จะรู้จักเขากันดีในบท พอรี่ลูกออสเฮาเป้งนะลูกออสในแอมฟิเบียนะครับคนนี้เป็นคนพากย์นะ พากย์ไทยในเรื่องนี้ผมไม่ติดปัญหาอะไรนะครับเสียงไม่ลอยเสียงเข้าหน้าทุกตัวก็ Netflix อะเนาะไม่เคยเห็น Netflix ทำพากย์ไทยแย่นะครับสำหรับผมนะ ส่วนฉากที่เขาพูดถึงกันเยอะๆก็ตอนที่10เนาะไอตอนที่มีคำหยาบเยอะๆอันนี้ผมไม่ติดปัญหาอะไรอยู่แล้วรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยหนังของ Netflix จะเริ่มให้สามารถใช้คำหยาบได้แล้วนะครับและมันไม่ใช่คำหยาบที่มั่วซั่วไงมันเป็นคำหยาบที่ควรจะใช้จริงๆอ่ะเป็นที่เข้ากับบริบทนั้นจริงๆนะครับไม่ได้เอามายัดมั่วซั่วนะแล้วก็มีไอ้นั่นด้วยมีไอ้ฉากหนึ่งอ่ะที่มีตัวละครตัวหนึ่งตะโกนแบบสุดเสียงนะครับตอนนั้นผมคิดในใจฮ่าฮ่าฮ่า ยังไงพากย์ไทยก็ไม่มีทางทำดีเท่าต้นฉบับนะแต่พอไปเปิดเทียบกันเอาเฮ้ย ตะโกนสุดเสียงเหมือนกันเลยเว้ยนี่เดี๋ยวนี้เอาจริงเอาจังกันขนาดนี้เลยเว้ยไม่ธรรมดานะพากย์ไทย เกือบลืมเลยเกือบลืม2ตัวละครโคตรกวงชีนเลยนี่คนนี้คนแรกเลยเป็นคดีเด็กต้องเร็วๆนะอะไรว่าตัดสินแต่ละคดีแบบโอ้โหฆ่าคนคุยคดีแค่3 นาทีเนี่ย น่าเกลียดมากกับอีกคนหนึ่งไอ้นี่ แม่ของแฟนนางเอกนะครับคือครับแม่ครับคือลูกชายแม่เนี่ยมาหาผู้หญิงเองนะครับทำไมแม่ไม่ไปด่าลูกชายแม่บ้างล่ะครับจะมาด่าผู้หญิงเพื่ออะไรล่ะครับเอาโถเอ้ย แม่เห็นแล้วขัดใจจริงๆเลยช็อตนี้ อย่างสุดท้ายที่อยากพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็ข้อคิดของหนังเรื่องนี้ละกันมันเป็นข้อคิดเดียวกับเรื่องไอ้นั่นเลยโนดาบพิฆาตอสูรนะย่านเริงรมย์อ่ะไอ้ข้อคิดที่ว่าถ้าเด็กโตมาในครอบครัวหรือ บรรยากาศสังคมที่ดีกว่านี้เด็กคนนี้อาจจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้ก็ได้อะเนาะก็ปัญหานี้มันต้องช่วยกันแก้เนาะมันแก้แค่คนเดียวไม่ได้อะต้องให้ทุกๆคนช่วยๆกันทำให้สังคมมันดีและน่าอยู่ขึ้นนะ ฟังดูเหมือนพูดเหมือนโลกสวยไงไม่รู้อะแต่มันต้องทำอย่างนั้นจริงๆนะ ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยเลยนะอย่างน้อยก็ทำให้บ้านหรือครอบครัวเป็นคนดีแล้วกัน <laughs> อะไรวะเนี่ยพูดอะไรออกไปวะทำไมเวลาพูดออกมาแล้วมันรู้สึกแปลกๆนะ ช่างมันผมว่าท่านผู้ฟังน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ บ๊ายบายนะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wanna hold the sunlight move so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild. Days are getting grayed out, and I wanna wake up back in time. The cat's nap, it's raining, but the sky's still blue. No one else knows why.